ครับผมสวัสดีครับวันนี้มาทำ ขนมจีนน้ำยากันนะครับนี่คือเอ่อน้ำยากะทินะครับน้ำยาไก่นะครับผมก็จะใส่ด้วยลูกชิ้นปลานะครับลูกชิ้นปลาอย่างดีเลยครับเจ้าอร่อยนะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีการทำง่ายๆนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับผม นี่ครับน่าทานไหมครับผมนี่ครับสูตรอร่อยค้าขายดีนะครับแจกสูตรทำง่ายนะครับเข้มข้นจัดจ้านนะครับผมสำหรับเมนูนี้นะครับผม น้ำยาไก่ลูกชิ้นปลานะครับต้อม ชาแนล ห้าสามนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจนะครับ มาดูวัตถุดิบกันนะครับผมอ่าก็หลักๆก็จะเป็นเนื้อไก่นะครับเนื้อไก่นะครับอ่านะครับ อ่าล้างให้สะอาดนะครับแล้วก็ใส่จานให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับแล้วก็ลูกชิ้นปลานะครับ อ่าหอมแดงกระเทียมกลีบนะครับพริกแห้งเม็ดเล็กนะครับผม แล้วก็ น้ำพริกสำหรับทำ น้ำยานะครับผมอ่านี่ครับก็สั่งสำเร็จรูปมานะครับใส่กระชายมาด้วยนะครับผมอ่าแล้วก็มีข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับเป็นส่วนประกอบสำคัญนะครับแล้วก็จะมีหัวกะทิและก็หางกะทินะครับ เครื่องปรุงก็มีน้ำตาลปี๊บน้ำตาลทรายนะครับอ่าน้ำปลานะครับและ ผงปรุงรสนะครับผมอ่านี่ครับ ครับดูตามผมไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวจะทำอะไรบ้างนะครับเป็นสูตรง่ายๆนะครับ อ่านะครับ อ่าหอมกระเทียมนะครับ แล้วก็กระชายนะครับอ่าเครื่องปรุงต่างๆนะครับเราก็หั่นซอยไว้นะครับนี่ครับตะไคร้นะครับ ใบมะกรูดก็เด็ด ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับอืมนะครับผม ครับไม่มีอะไรมากแล้วครับ เดี๋ยวจะลงมือทำเลยนะครับผม นี่ครับหั่นซอยไว้นะครับเพื่อที่จะได้ทำได้ง่ายๆนะครับผมอ่าตั้งน้ำให้เดือดนะครับผมอ่าแล้วก็ใส่ข่าตะไคร้นะครับผมที่เราซอยเมื่อสักครู่นะครับแล้วก็ หอมแดงนะครับกระเทียมนะครับอ่าใส่ลงไปเลยครับต้มไว้สักครู่นะครับผม ในหม้อจะเป็นน้ำเปล่านะครับอ่าเดือดร้อนแล้วนะครับ อ่านะครับร้อนแล้วนะครับผมอ่าเมื่อเดือดแล้วเราก็ใส่ไก่ลงไปเลยนะครับ ไก่ผมก็จะใช้ครึ่งกิโลนะครับกะทิครึ่งกิโลนะครับผม อ่านะครับแล้วก็ลูกชิ้นครึ่งกิโลนะครับผม อ่าประมาณนี้นะครับ อ่าพริกแห้งก็ใส่ลงไปเลยนะครับ อ่าพริกแห้งเม็ดเล็กนะครับ เพิ่มความเผ็ดหน่อยนะครับผมเพราะว่าเอ่อพริกแกงวันนี้ถ้ายังไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่นะครับผม เพิ่มความเข้มข้นเพิ่มสีสันด้วยพริกลงไปนะครับพอน้ำเดือดมีฟองก็ตักฟองทิ้งนะครับผม อ่าเมื่อได้ที่แล้วเราก็เอาตะแกรงนะครับอ่าช้อนขึ้นมานะครับตักใส่ชามไว้นะครับ อ่านะครับอ่าเครื่องทั้งหมดที่ต้มนะครับเรา ช้อนขึ้นมาตักใส่ชามไว้นะครับผม อ่าจากนั้นก็ใส่ลูกชิ้นปลาลงไปเลยนะครับ ใส่ลูกชิ้นปลาลงไปต้มนะครับผม เพื่อดับกลิ่นคาวนะครับ ล้างล้างอย่างเดียวยังไม่พอนะครับเอาลงมาต้ม ด้วยนะครับอ่านะครับ อ่าแล้วก็ช้อนขึ้นเลยนะครับตักใส่จานไว้นะครับ อ่าดูง่ายๆนะครับขั้นตอนง่ายๆนะครับแต่ละขั้นตอนนะครับ จากนั้นก็เอา เครื่องทั้งหมดนะครับที่เราต้มเมื่อสักครู่นะครับมาใส่ในโถปั่นนะครับพร้อมพริกแกงนะครับ แล้วก็ใส่น้ำน้ำที่เราต้มเอ่อ เครื่องเมื่อสักครู่นะครับเอาลงไปในโถด้วยนะครับแล้วก็ปั่นนะครับผม ครับใครที่ไม่มีเครื่องปั่นก็ใช้โขกเอาได้นะครับผม โขกด้วยครกนะครับผมอ่าเมื่อปั่นเสร็จก็จะละเอียดอย่างนี้นะครับอ่าเป็นน้ำยาแล้วนะครับผม อ่าพร้อมที่จะลงหม้อแล้วนะครับ นี่ครับน้ำที่เราต้มเมื่อสักครู่นะครับก็ใส่เครื่องแกงที่เราปั่นลงไปเลยนะครับผมนี่ครับอ่านะครับใส่ลงไปเลยนะครับ ครับตามด้วยหัวกะทินะครับผมอ่านะครับ หัวกะทิเราก็เอาเอาลงไปเอ่อ ในโถปั่นเมื่อสักครู่ด้วยนะครับ กรอกๆแล้วก็มาลงมาใส่นะครับผมครับแล้วก็เติมเครื่องปรุงเลยครับผม ก็จะเป็นน้ำตาลทรายขาวนะครับน้ำตาลปี๊บนะครับผมน้ำปลานะครับผม แล้วก็ผงปรุงรสนะครับ ซอสปรุงรสนะครับผมอ่าประมาณนี้นะครับง่ายๆนะครับผม อ่านะครับแล้วก็ค่อยๆคนไปนะครับ ครับอ่าเนื้อไก่ที่เราปั่นเมื่อสักครู่นะครับพอเอาลงไปในหม้อนะครับพอโดนความร้อนนะครับมันก็จะค่อยๆพองตัวนะครับผมเนื้อมันจะพองนะครับ อ่านะครับมันจะฟูขึ้นนะครับผม อ่ามันก็จะเข้มข้นนะครับ อ่าชิมรสชาตินะครับให้ได้ที่นะครับแล้วก็ใส่ลูกชิ้นปลาลงไปเลยนะครับผม อ่านี่ก็จะต้มไว้สักพักหนึ่งนะครับช่วงนี้เราก็ชิมรสชาติไปเลยนะครับขาดเหลืออะไรเราก็เติมไปนะครับผม อ่ามีกลิ่นหอมของกระชายนะครับสำหรับ น้ำยาไก่นะครับภาคกลางนะครับผมเป็นน้ำยากะทิอีกหนึ่งเมนูนะครับที่ค้าขายดีนะครับเชิญชวนทำทานในครอบครัวหรือว่าจะค้าขายก็ค้าขายดีนะครับผม ครับหรือใครจะใส่ตีนไก่ก็ได้นะครับผม อ่านะครับ วันนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นลูกชิ้นบ้างนะครับผม นี่ครับน่าทานมากๆเลยนะครับผม เข้มข้นนะครับผม อ่านะครับอ่าลูกชิ้นนะครับ ลูกชิ้นปลาอย่างดีเลยนะครับเจ้านี้อร่อยนะครับผมอ่าจากนั้นก็ใส่ใบมะกรูดโรยลงไปนะครับ อ่านี่ครับน่าทานมากนะครับสังเกตว่าลูกชิ้นพองตัวขึ้นแล้วนะครับผมนะครับลูกใหญ่ขึ้นนะครับ อ่าน้ำยาก็มีความเข้มข้นนะครับผม อ่านะครับก็แนะนำเพื่อนๆนะครับลองทำทานดูนะครับรับรองอร่อยเด็ดเลยนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับหรือว่าวันนี้นะครับอ่านะครับอ่าทุกคนก็จะ ทานพร้อมกันในครอบครัวอย่างมีความสุขนะครับเพราะว่าเป็นน้ำยาไก่ที่อร่อยนะครับผม อ่าตักใส่ชามแล้วนะครับอ่านะครับเตรียมเสิร์ฟเพื่อนๆนะครับผม อ่าลองมาทำทานดูนะครับผม อ่าตามสูตรผมนี่นะครับรับรองจะติดใจเลยนะครับอร่อยนะครับอ่าน้ำยาก็มีความเข้มข้นนะครับผม อ่าเมื่อปล่อยทิ้งไว้นะครับจะยิ่งเข้มมากกว่านี้เลยนะครับ อ่านี่ครับใส่ชามแล้วก็ทานคู่กับ แตงกวานะครับถั่วงอกนะครับแล้วก็พริกขั่วนะครับผมค่ะขนมจีนนะครับผม นี่ครับตักใส่จานให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับผมครับน่าทานมากเลยนะครับ หอมด้วยนะครับกลมกล่อมนะครับผมรสชาติเอ่อเรียกว่าจัดจ้านเลยนะครับผม นี่ครับผม ครับมาทานด้วยกันนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับเมนูนี้นะครับน้ำยาไก่ลูกชิ้นปลานะครับผม ครับขอบคุณมากครับขออนุญาตทานก่อนนะครับผมสวัสดีครับ